พี่น้อง เปิดมาก็เจอหมาน้อยเลย สวัสดีครับผม สบายดีป้าลุง หมู่หว่านจนว่าข้าวเป็นบ่าวเป็นสาวพี่น้องเอ้ย ปีนี้เฮ็ดงามมักง่ายนี่เนาะ ย้อนอันสุขภาพบ่ห่างกายปานใด นี่ก็บืนลงมา บืนลงมาไถนา <laughs> สิหว่านเอา จักแนวใดแล้วพี่น้องเอ้ย ปีนี้ ได้ส่ำใดก็เอา ปีหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะ จักสิหว่านได้จักไฮ่ โทรหาโตโน่มาซ่อยกัน ไถนาเจ้าของว่าซั่น โอ้ ท่งเทิงนะ เขาเจ้าก็หว่านคือกันเนาะ กำลังหว่าน แม่บ่าวไก่ ใสลูก ชินมาแล้ว ใสลูก ใส แม่นบ่รถบ่ชิน คักแน่ แม่นบ่ ตีมันโลด อย่าเฮ็ดมันลูก อย่าเฮ็ดมัน บักหำสิตีมันหยังเกาะ คันลุกได้แล้วก็อยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ย คันหมอเฮ็ดบ่ได้มันก็ซึมๆ อยู่เนาะ คันไปได้ก็ตื่นมา เฮ้ย ข้อยลงหว่านข้าวเด้อ เฮ็ดได้บ่วะ ได้ <coughs> ปางัวควายออก เอารถไถลงมา เอาเข้าทางไหน เอาเข้าทางนั้นบ่ เฮาสิหว่านทางนี้ก่อน ไกลผู้ลูกก็เลย พี่ พี่มาส่องเบิ่งมีลูก พี่เบิ่งพ่อทางนี้ นี่พ่อมาทางนี้ลูก <coughs> บ่เฮ็ดปะยันเขาว่าขี้คร้านเนาะ บ่แล่นออกไป รถ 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 โต หญ้าก็ยังบ่ได้หว่าน ลูกแหล่แล้วโลดจนตัดไปให้งัวให้ควายกินน่ะ งาม ลงไป <laughs> ໄປ ເອົາຂາຕັ້ງກ້ອງໄປໃຫ້ພໍ່.
ແມ່.
ໃຜຊິຍໍໄດ້? ຍອມໄດ້ເດີ້.
ແມ່ຍອມ.
ແມ່ຍໍບໍ່ໄດ້. ໄປ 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 ໃຫ້ພໍ່ມາຍໍເອົາ. ເອົາໃສ່ຕັ້ງກ້ອງໄປໃຫ້ພໍ່. ມາລົງມາ.
ນີ້ໃສ່ເລີຍ.
ໄຖຄົ້ນກ່ອນ ເຂົາເຈົ້າວ່າໄຖຄົ້ນກ່ອນ. <coughs> ມາເດີ້ລະ.
ໂດນໃສ່ໄດ້.
ຮະ?
ໂດນນີ້.
ເອົາມາແມ່ໃສ່ໃຫ້. ເອົາມາແມ່ໃສ່ໃຫ້. ມັນບໍ່ແມ່ນຂອງແມ່ເດ້ນີ້. ບໍ່ແມ່ນຂາຕັ້ງກ້ອງຂອງແມ່. ລະວັງມົດແດງ ລະວັງມົດແดງ. ເຮີ້ຍ ເປີດຕາເຮັດຫຍັງ?
ຕິດຕໍ່ຄົນ ຫຍັງ? ເຂົາເປີດຕາບໍ່? ຕິດຕໍ່ຄົນຂ້າຫຍ້າໄວ້ໂລດ. ເຫັນແລ້ວບໍ່?
ປິດແຕ່ລະຕາຍັງຮຸ່ງນະ. ປິດແລ້ວ. ແມ່ນຫຍັງເນາະ?
ໂອ້ຍ ເນາະ.
ແມ່ນບໍ່? ລົງມາພີ້. ຖ່າຍຄລິບເພາະເຮີ້ຍ.
ก่อน
ไผบ่อยากเข้าเลยเนาะ
อย่าลงมาเลยลูกลงมาเลย ไปจะไปแล่นนำก้นพ่อ ลงมาพี่ลูกลงมาพี่ อย่าเฮ็ด ขาเจ้ากล้องหมุนนะคะ <coughs> ทางอื่นเขาดำเลย เฮ้ย เฮ้ย ร้อย ทางอื่นน่ะเขาดำหน้าทางนี้หว่านข้าว
โอ้จนสิดำเลยหน้า
<laughs> บ่ได้จนสีดำแล้วทางอื่นน่ะเขาดำน่ะได้ ลุงเพิ่นโทรถามลุงเพิ่นว่า ไถคนก่อนแล้วไถคนแล้วจังหว่านจังขาดมันจังงาม เพิ่นว่า เฮาก็บ่เคยจักเทื่อเนาะเคยเฮ็ดแต่พู้นปีกับพ่อแม่นี่ผู้ก็เขาเฮ็ดเนาะเฮาบ่ได้หว่าน แม่นี่หว่านแล้วเขาพ่อใหญ่ แล้วเขาตาดา แต่ว่าหญ้าก็ห้วย เว้าหน้าหว่านนี่พวกเกี่ยวเขาก็จะแคะอีกได้ <laughs> หากไผก็หว่านหลายปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ หว่านหยอดหลาย ก็หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ส่ำได้ส่ำ โดยโดยโดย โดย ไปไสน่ะ ฮะ หยัง ยายใส ลุงพาไปกินหมูกระทะเมื่อคืนอุ้ยเสียงค่ะ ของใคร ปะอะไรนี่ อะไร ฮะ ห้องเพาะลุงห้องเพาะ และได้สองสามไฮ่ก็เอาเนาะ หว่านมื้อละไฮ่สองไฮ่ หำลงมาเด้อ รถไถถืกนะ ลงมา กินหยังลูก บ่เฮ็ดโทรศัพท์พ่อเด้อลูก มันกินบ่ได้ มันของผู้ใหญ่ลูก อย่าลงไปเด้อ อย่าลงไปเด้อ อย่ามา อย่ามา อย่าเฮ็ดลูก เฮ้ย ตกใจเด็กน้อย เมื่อยอีก ย้อน จะไปทางใด
ได้บ่ ได้
ถืกใจเลยเนาะ ได้นั่งเล่นขี้ดินเนาะ มังกร ไปเอาข้าวมาหว่านนะ หว่านแล้วก็สิคาดเนาะ เอาแต่ละไฮ่สองไฮ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตามแฮงเฮาแหละ ไปสิจัก บ่จัก ສູ້ໆ ອ້າຍຈ່ອຍ. ໂອ້ ໄດ້ບໍ່ຫ້າຫົກໄຮ່ເນາະເຮີ້ຍ ສອບນີ້ເນາະ. ໂດຍ ຫຼິ້ນແລ້ວລູກ ຫຼິ້ນໂລດ. ນັ່ງຫຼິ້ນໃຫ້ແລ້ວ ເຮົາຈະກັບບໍ່ຢູ່. ລະວັງຍຸງກິນເດີ້. ໂອເຄ ເອົາພາໄປຖິ້ມລົງໄຮ່ນາພໍ່ກ່ອນນະ. ຄັ້ງແລກເນາະເຮີ້ຍ. <laughs>
ຄັ້ງແລກທີ່ເຮັດນາຫວ່ານ.
ເອີ ພໍ່ເຄີຍຫວ່ານຢູ່ດອກ ຫວ່ານເຂົ້າຫວ່ານກ້າເນາະ. ແຕ່ບໍ່ເຄີຍຫວ່ານເຂົ້າແມ່ ເຄີຍຫວ່ານແຕ່ກ້າ. ຄັ້ງແລກ.
ຫວ່ານເຂົ້າຕະກ້າ ບໍ່ເຄີຍຫວ່ານເຂົ້າດຳ.
ພໍ່ເອີຍ ມັນຖິ້ມມັນນະ ຈະໄປເລີຍເດີ້ ເດີ້. ຖິ້ມ.
ມີພໍ່ບໍ່?
ກະຫວ່ານເບິ່ງຊະກ່ອນ.
ຫວ່ານມັນກໍເນາະ.
<laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິຫົວກ່ອນເສຍ. ຫວ່ານແລ້ວກໍຄາດກົບເນາະ.
ມັນຫ່າງ ມັນຖີ່. ເຂົ້າກໍເຂົ້າບໍ່ໄດ້ແຊ່ອີກເນາະ. ພໍແລ້ວ ດຽວຫາກໍບໍ່ເຫັນເລີຍ. ສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ຕິເນາະ.
ຫ່ວຍ ເຜື່ອໄວ້ເດ້ເຮີ້ຍ ມັນຢ້ານມັນເຂົ້າລີບ. ຮະ? ຫາມໄປຫຍັງລູກ? ອີຫຍັງປາກຕີນນະ? ໜາມ. ໂອ້ຍ ຫາມຄືບໍ່ໃສ່ເກີບ? ລົງລຸ່ມພຸ້ນ ລົງລຸ່ມພຸ້ນ. ຢ້ານໜາມນະ. ແມ່ຊິຫຼົບເມືອປັ່ນຜ້າຕໍ່ ແລ້ວນີ້ປັ່ນຜ້າມ້ຽນແລ້ວກໍລົງມາສົ່ງເຂົ້າ. ສົ່ງເຂົ້າເພາະ ບໍ່ແມ່ນສົ່ງເຂົ້າກິນໄດ໋ ສົ່ງກະສອບເຂົ້ານີ້ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຄາດກົບບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ໂຕຊ່ອຍໂຕປ່ວນ. ຂ້ອຍເຫັນເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຫວ່ານແຮງປານນັ້ນເຮີ້ຍ. ເຮີ້ຍ ຂ້ອຍເຫັນເຂົາເຈົ້າເຮັດຢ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 ັດ.
ຫວ່ານແຕ່ສະເພາະເຈົ້າຂອງເຮັດບໍ່?
ເອີ ອັນນີ້ວ່າຊິບຸບໄປ. ເຜື່ອໆ ແມ່ນໂລດພໍ່ເອີຍ ຂໍ
ກໍເຜື່ອເລີຍເດ້.
ມັນບໍ່ອອກເບິດຄູ່ເມັດດອກ.
ມັນກໍບໍ່ອອກແລ້ວ ເຂົ້າລີບກໍບໍ່ໄດ້ອຶດ.
ຍັງດີເຂົ້າເຮົາ ເຂົ້າເຮົານີ້ເຊີເດີ ເຂົ້າເຮົາ.
ลุงแหล่ว่าข้าวอันพ่อใหญ่แบะนะว่าซั่น บ่ได้มีข้าวลีบข้าวเลิบเลยของเลา
งามแท้
เจ้าคือบ่ไปเอานำเลามาหว่าน บ่แล้ว ข้าวเจ้าของก็มี
ไปเอาของเพิ่นนะ เอานำพ่อเฒ่าแว่บ่
จัก มันมีแต่เม็ดหมากเด้อเลาว่า ข้าวลีบน้อยเดียว ได้บ่เหยือกหนึ่งเลาเสิร์ขึ้นนะว่าซั่น
เออ ของเฮานี่ห้วย อย่าว่าครึ่งต่อครึ่ง
ผ่ากลางแล้วนะ หว่านแถวนั้นนะ แถวนั้น <coughs> ของเขาเจ้าน่ะเขียวเบิดแล้วพี่น้อง พู้น เบิ่งแน่ ท่งบ้านน่ะ กะนาหว่านนาหยอดคือกันของเขาเจ้าก็เนาะ ของลุงแหล่นี่ อันของเลานี่นาหว่านโตนี้นะ กล้า เลาแส่หว่านกล้า มันแตกงอกแล้วเลามาหว่าน ผู้ใดขึ้นเอาคาดนะเฮ้ย เจ้าสิแบกลงมาบ่ ใส่รถแบกลงมาบ่
จังได๋ก็พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามันถี่หรือมันห่าง มันบ่ทันออกเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามันออกพู้นแหละ หว่านลงไปเลี้ยวหาเบิ่งข้าวก็บ่เห็น ปลาคาดพู้นเด้อ มันจังสิอันนั้นอีกเนาะ หว่านพอส่ำหนึ่งปลาคาดพู้น จักว่ามันสิไปโฮมจังก็บ่จัก
เฮ็ดหยังน่ะกร
ควายก็บ่ต้องลากขี้ดินเนาะ
คาดพอขี้ดินแตก พอมันปกข้าวหั่นแหล้ว
พอมันปกข้าวก็พอ อย่ามัน บ่ได้ไปส่องเบิ่งของป้าดำคือ ไปหางัวก็มีแต่เหลียวเบิ่งเห็นแต่มันเขียว
นี่เด้ นี่เจ้าก็เบิ่งโตไกลเนี่ย นี่เบิ่งหยังไกล
โอ้ มันถี่หรือมันห่าง ของแดงก็เขียวเลย
ไปพี่น้องปะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว สบายดี สบายดีป้าลุง บ๊ายบายได้ไหมลูก โอ้ย หิวข้าว ของห้องโกโก้